สวัสดีครับ วันนี้ทาง CMB นะครับก็ได้รับเกียรติจากบริษัท SEAFCO นะครับก็คือ คุณณรงค์ทัศนนิพันธ์ครับกับทางคุณอเนกครับที่เป็น CFO ด้วย มาให้ เกียรติกับทางรายการเพื่อที่จะให้ ทาง CMB เนี่ยสอบถามถึงตัวธุรกิจของบริษัท SEAFCO นะครับว่ามีความเป็นมาไปยังไงแล้วก็รวมไปถึง strategy แล้วก็ outlook ของบริษัทในช่วงครึ่งหลังของปีนี้รวมไปถึงปีหน้าด้วย ก่อนอื่นผมขอเรียนถามคุณณรงค์เกี่ยวกับตัวธุรกิจของบริษัท SEAFCO ก่อนว่าเป็นงานเสาเข็มเนี่ย เสาเข็มมีลักษณะยังไงกี่ประเภทแล้วก็ ขึ้นอยู่กับพวกโปรเจกต์ของรัฐหรือว่าเอกชนยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายเรื่องเสาเข็มก่อนเพื่อให้นักลงทุนได้เข้าใจในเรื่องของธุรกิจของผมนะเสาเข็มเนี่ยโดยทั่วๆไปอ่ะมันจะมีเสาเข็ม2ประเภทประเภทแรกเขาเรียกเสาเข็มตอก เสาเข็มตอกเนี่ยก็คือเขาต้องมีสร้างจากโรงงานแล้วก็ขนใส่รถบรรทุกไปที่หน้างานแล้วก็ใช้ปั้นจั่นตอกลงไปอาทิเช่นการเสาเข็มตอกสำหรับหมู่บ้านจัดสรรเสาเข็มตอกสำหรับอาคารห้องแถวอะไรยกตัวอย่างหรืออาคารเตี้ยๆ
ครับ
นะครับอันนี้ SEAFCO ไม่เคยทำเลยนะครับ SEAFCO ทำเฉพาะเสาเข็มเจาะตอนนี้นักลงทุนบางท่านอาจจะสงสัยว่าเสาเข็มเจาะนั่นคืออะไรก็เสาเข็มเจาะนั่นคือว่าถ้าเราได้รับงานเราก็ขนเครื่องมือไปในหน่วยงานเลย นะครับแล้วก็ควานดินขึ้นมาตามที่เขาออกแบบเช่นสมมุติว่าเขาออกแบบเสาเข็มต้นหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตร แล้วก็เอาเครื่องมือที่เจาะได้เจาะดินได้เส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรเจาะลึก50 เมตรแล้วก็เจาะ50 เมตรเมื่อเจาะได้ รูปทรงรูปร่างได้ความลึกตามที่เขาวิศวกรออกแบบแล้วแล้วก็ใส่เหล็ก เทปูน
อืม
เสร็จไปเป็นต้นๆอันนี้ SEAFCO ทำอย่างเงี้ยมา42 ปีแล้วครับ
อืม
ตอนนี้เสาเข็มเจาะเราบอกว่าเหมาะกับอะไรก็เหมาะกับพวกงานอาคารสูงซึ่งรับน้ำหนักสูงหรือพวกงานรถไฟฟ้า สีต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าทางด่วน
อืม อืม
นะครับนอกจากเสาเข็มเจาะที่บริษัท SEAFCO เราทำแล้ว เราทำเป็นรูปกลมๆแล้วเนี่ยเราก็ยังมาพัฒนาเป็นเสาเข็ม รูปทรงสี่เหลี่ยม
อืม
ซึ่งทางภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่าเสาเข็มบาเลตเป็นภาษาฝรั่งนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้างเป็นรูป
อืม
ตัวทีเป็นรูปตัวทีบ้างเป็นรูปกากบาทบ้าง
อ่า
ก็เพื่ออะไรเพื่อให้มันรับหนักได้มากขึ้นเพราะว่า เราสร้างเป็นรูปแบบนี้เส้นรอบรูปมันเยอะเพราะว่าเสาเข็มในกรุงเทพเนี่ยมันรับน้ำหนักได้โดยแรงฝืดของผิวเสาเข็มกับดินครับ
ครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางบริษัท SEAFCO เนี่ยตอนนี้ไม่ทราบว่ามีสัดส่วนงานรัฐบาลกับงานเอกชนเนี่ยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
คุณเอกเราพี่นะ
40% 45
รัฐบาลประมาณ45 เอกชนประมาณ55ครับ
อืม อ๋อครับแล้วดูต่อไปภายในครึ่งปีหลังหรือว่าปีหน้าเนี่ยที่งานรัฐบาลจะออกมามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกรถไฟทางคู่เอยหรือรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้หรือว่าสายสีส้มตะวันตกอะไรต่างๆเนี่ยทำให้สัดส่วนตรงนี้เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
ผมเชื่อว่าเปลี่ยนนะผมว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ ไตรมาส 3เนี่ยนะเพราะว่าที่ผมพูดถึงว่างาน ของรัฐบาลเนี่ย 45% เนี่ยยังไม่ได้รวมพวกงานรถไฟฟ้าซึ่งผมกำลังจะรับงาน รับเหมาช่วงต่อจากบริษัท CK เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือรถไฟฟ้าสายสีส้มกับสีชมพู
สีส้ม
ก็คิดว่า สักไตรมาส 3เนี่ยก็คงจะรู้เรื่องก็
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีออกมาอีก1,000 กว่าล้าน
อืมครับ
ครับ
ซึ่งถ้าอย่างโครงการรถไฟฟ้าเส้นหนึ่งนี้ครับจะมีงานในส่วนของที่เป็นเสาเข็มนี่สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมก็คิดว่าประมาณสัก 7% นะ
ประมาณ 7%
โดยประมาณการนะแต่ว่าถ้าเอาตัวเลขแน่ๆเนี่ยต้องถามผู้รับเหมาใหญ่คือเช่น
อืม
CK หรือ Stecon ครับ
อ๋อครับ แล้วคือในงานเสาเข็มเนี่ยครับส่วนใหญ่ อย่างตอนนี้ไม่ทราบทาง backlog ของ SEAFCO เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 1,900 ล้านเศษนะฮะ backlog ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับคนทำธุรกิจเสาเข็มเนี่ยนะครับ
อืม อืมครับซึ่งอันนี้ก็ดูเหมือนว่า1,900 ล้านเนี่ยก็ประมาณเท่ากับรายได้ปีหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ครับก็คือส่วนใหญ่พวกนี้งานจะเสร็จภายในปีหนึ่ง
เสร็จแต่ขณะเดียวเนี่ยแต่ละไตรมาสเราส่งไปแล้วก็รับเพิ่มมามันก็จะหมุนของมันอยู่ครับ
แล้วก็ รับ อ๋อครับซึ่งทาง SEAFCO มองว่าปีหน้าเนี่ย backlog มันน่าจะเพิ่มไปได้สักประมาณ
อ๋อต้องเพิ่มเพราะว่า อย่างเรา 1,900 ล้านเนี่ย มีบางส่วนต้องทำข้ามไปถึงปีหน้าด้วย
อืม
แล้วปลายตะกี้ที่ผมพูดไตรมาส 3เนี่ยก็จะต้องรับงานรถไฟฟ้าใหม่พันกว่าล้าน
อืม
มันจะกลายเป็น 3,000 กว่าล้าน
ครับ
แล้วระหว่างที่เราทำ 3,000 กว่าล้านยังทำไม่หมดเนี่ยเราก็จะรับงานอื่นออกมาอีกงานภาคเอกชนอีกหลายๆงานงานโครงการใหญ่
อืม
ใหญ่ๆอย่างที่ นักลงทุนอาจจะได้ยินอย่างวันแบงคอกเนี่ยก็งานใหญ่มากซึ่งเขาก็คงจะต้องประมูลในเร็วๆเนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยครับ
อืม อืมครับแล้วนอกจากอย่างวันแบงคอกแล้วงานเอกชนใหญ่ๆอื่นๆไม่ทราบมีอะไรบ้างครับ
อ๋อยังเยอะครับก็ถ้านักลงทุนตามมาอย่างเช่นซูเปอร์ทาวเวอร์
อืม
อย่างเช่นแบงคอกทาวเวอร์ตรงฝั่งธน
อืมครับ
นะครับแล้วก็ยังมีโรงแรมดุสิตธานีนะเป็น complex ใหญ่ที่เขาจะรื้อสร้างใหม่
อืมอืม
แล้วยังมีโครงการอื่นๆเอาอย่างนี้เราพูดกันอย่างนี้ในกรุงเทพเนี่ยตรงไหนมีที่ว่างเนี่ยผมก็สังเกตเขาจะสร้างขึ้นมา
อืม
ซึ่งก็ต้องใช้เสาเข็มเจาะทั้งนั้นครับ
อ๋อครับงั้นแสดงว่าพวกเรื่องงานนี่ไม่ต้องห่วงเลยในช่วงหลายปีข้างหน้าอืม
ไม่ได้ห่วง ไม่ห่วงฮะในจากประสบการณ์ที่ผมทำมาแล้ว42 ปีนะฮะ
ครับ
ผมไม่ห่วงครับ
ครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ย คืออย่างตอนนี้เนี่ยก็ผมก็จะสังเกตเห็นด้วยว่า งานของ SEAFCO เนี่ยก็คือเป็นงานที่ใช้ ในส่วนของค่าแรงได้งานเนื้อไอ้ backlog เนี่ยเป็นส่วนของค่าแรงซะเยอะเลยแล้วก็ส่วนของbuilding mat นะครับ
คือหมายถึงว่าวิธีการรับงานเนี่ยเรามีรับได้2แบบรับเฉพาะค่าแรง
ครับ อืมครับ
หรือว่ารับรวมวัสดุก็คือรับรวมคอนกรีตกับเหล็กแต่นี่จะรับแบบไหนเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าของงานจะเป็นคนกำหนดมา
อืมครับ
ตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นครึ่งๆไหม
ครึ่งๆใกล้เคียงกัน
ประมาณครึ่งๆก็คือหมายถึงว่าเรามีประมาณเข้า900เนี่ยก็รับเฉพาะค่าแรงก็มีสัก800-900 ล้านรับเฉพาะรวมของก็800-900 ล้านในตรงนั้นนะครับ
แล้วไม่ทราบว่าถ้าสมมติปีหน้าเกิดมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหรืออะไรอย่างนี้ไม่ทราบจะมีผลกระทบอะไรไหมครับ
คือถ้าเป็นงานใหม่เราก็ขึ้นราคาเป็นตาม
ไปเลยอ๋อ
ภาวะตลาดนะคือผมถือว่าเรื่องต้นทุนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดถ้ารัฐบาลออกมาว่าค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มมัน
อ๋อครับ อืม ขึ้น คือต้อง
ค่ารับจ้างก็ต้องเพิ่มขึ้นครับ
อืมครับแล้วไม่ทราบอย่างตอนนี้เนี่ยกฎหมายใหม่เกี่ยวกับพรบต่างด้าวเนี่ยไม่ทราบจะมี ความจะทำให้ ต้นทุนการดำเนินงานอะไรต่างๆหรือว่าการดำเนินธุรกิจนี่มีความยุ่งยากมากขึ้นมาก
มันก็อาจจะมีบ้างแต่ผมคิดว่าก็คง มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบ้างแต่ก็คงไม่ถึงกับเป็นนัยยะสำคัญนะฮะ
อืมครับ
ก็คือหมายถึงว่าเราก็คงอยู่ใน ควบคุมได้อยู่ในกรอบที่เราจะต้องปฏิบัติดูแลให้ใกล้ชิดมากขึ้นครับ
อืม อืมครับ แล้วคิดว่าแนวโน้มความเป็นไปได้เกี่ยวกับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำปีหน้ามีมากน้อยแค่ไหน
ก็เห็นมีข่าวแต่เรื่องนี้ผมคงตอบไม่ได้ว่าจะมีมากหรือน้อยนะครับเพราะว่าผมก็ต้องตามข่าว
ครับ
จากทางฝ่ายแรงงานสัมพันธ์ที่หรือกระทรวงแรงงานนะครับ
อ๋อครับแล้วอย่างในกรณีของSEAFCO นี่ครับ ไม่ทราบว่าส่วนใหญ่ เนื่องจาก รับงานมาจากผู้รับเหมาอีกต่อ
ครับ
ส่วนใหญ่จะได้งานมาจาก contractor รายใหญ่รายไหนเป็นหลักครับ
คืออย่างนี้แหล่งงานของเราเนี่ยถ้าเป็นงานรัฐเนี่ยนะฮะเราก็จะรับช่วงต่อจากผู้รับเหมาใหญ่แต่ถ้าเป็นงานใหญ่ๆเมื่อก่อนเนี่ยทำอย่าง CK เนี่ยเราทำกับเขาประจำนะครับอย่างสเตคอนเราก็ทำเยอะแล้วก็ยังมีผู้รับเหมากรมทางพวกบริษัท
ครับ อืม
ประยุนวิทย์แล้วก็อีกหลายๆชื่อนะครับอย่างอีกหลายไม่มีเยอะครับส่วนถ้าเป็นภาคเอกชนส่วนใหญ่จะเป็นงานอาคารสูง
อืมอืมครับ อืม
ส่วนใหญ่จะรับตรง
อ๋อครับผมอืม
จากบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
อืม
อาทิเช่นแลนด์แอนด์เฮาส์
อืมอืม
แสนสิริอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับแล้วไม่ทราบงานภาคเอกชนกับภาครัฐนี่ครับ margin มันต่างกันมากน้อยแค่ไหน
คือก็ใกล้เคียงกัน
โอเค
คือเสาเข็มก็คือเสาเข็มนะครับแต่เพียงแต่ว่างานภาคเอกชนเนี่ย
อืม
โครงสร้าง ของงานเนี่ยมันสเกลมันจะเล็กกว่าเช่นเขาทำตึกหนึ่งเข็มมันอาจจะมี30-40 ล้านแต่ถ้าเป็นพวกของรัฐใน infrastructure เนี่ย ค่าเสาเข็มมันอาจจะเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านหรือเป็นพันล้านอันนี้ครับ
แล้วก็ก็อาจจะมีนักลงทุนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอย่างงานรถไฟทางคู่หรือว่างานถนนอะไรพวกเนี้ยต้องใช้เสาเข็มเจาะด้วยเหรอ
คืออย่างรถไฟรางคู่ตัวรถไฟเองเนี่ยมันไม่ได้ใช้หรอกครับแต่เนื่องจากว่ารถไฟเนี่ยมันวิ่งไประหว่างจังหวัดเนี่ยมันมีทางแยกมันตัดผ่านกัน
ครับ อืม อืม
มันก็มีอุบัติเหตุในอดีตเนี่ยเราจะเห็นบางทีตื่นเช้ามาอ่านหนังสือพิมพ์รถไฟชนรถบัส
อืมครับ
ตอนนี้ก็ การรถไฟท่านคงเห็นปัญหาเนี่ยมันรถไฟรางคู่ทุกเส้นที่ผมเห็นเขาทำสะพานข้าม
อืม
มันเสาเข็มนี่คือเสาเข็มสะพานข้ามพวกนี้ครับ
อ๋อครับแล้วอย่างเห็นเมื่อกี้มี คือในสไลด์ของทาง SEAFCO มีกลยุทธ์ที่จะไปขยายไปตลาดต่างประเทศด้วยไม่ทราบโอกาสและลู่ทางเป็นไงบ้างครับสำหรับการที่จะออกไปนอกประเทศ
คือจริงๆบริษัทซิโก้เนี่ยเราไปมาแล้วนะครับเมื่อหลายหลายปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไปมาที่สิงคโปร์ไปทำอยู่2
อืม
ปีแต่คิดว่าสิงคโปร์เนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้ต้องการเทคโนโลยีอย่างเราเท่าไหร่
ครับ อืม
เงินทุนเขาก็มีมากการบริหารเขาก็ดีอยู่ไปก็
อืม
ไม่ค่อยแข่งขันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ครับ
เราไปทำอยู่2 ปีแล้วก็กลับมาแต่ตอนนี้เราไปทำอยู่ที่พม่าเราไปอยู่มา4 ปีแล้ว
อืม
ก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วเรากำลังวางแผนที่กำลังจะไปที่เขมร
อืมครับ
คือในเมื่อมันมี AEC แล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเปิดโอกาสให้เรามีตลาดสำรองเราก็ควรจะไปแล้วผมคิดว่าการไปทำต่างประเทศเนี่ย ดีมันเป็นการฝึกเราให้มีความเป็น
อืม
international ด้วย
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นตลาดสำรองเผื่อบางทีตลาดในประเทศเราเนี่ยเกิดมีการอิ่มตัวบางช่วงแล้วก็ยังส่งเครื่องมือไปทำต่างประเทศได้ง่ายขึ้นครับ
อืม มีตั้งเป้าไหมครับว่าต้องการให้มีรายได้จากต่างประเทศสักประมาณเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์
อย่างที่พม่าเนี่ยเราในอดีตเนี่ยเราก็มีรายได้ปีแล้วอยู่ประมาณ 3% เราตั้งใจว่าจะให้โตขึ้นปีละ 5% สัดส่วนนะฮะ
อืม อืม
จนถึงจุดหนึ่งให้เขามีรายได้เท่าๆกับของเราครับ
อ๋อ และอย่างใน CLMV นี่ทาง SEAFCO คาดว่าจะไปทุกประเทศเลยไหมครับหรือ
ก็คาดว่าต่อไปจะไปแต่เราก็คงจะไปทีละประเทศให้แต่ละประเทศมันยืนแน่นก่อนอันนี้เป็นเรื่องของการวางแผน
แน่นก่อน อ๋อครับแล้วก็กลยุทธ์การไปนี่คือจับคู่กับ contractor ไทยไปด้วยกันหรือว่าไปเองหรือว่าไปหา local partner ที่
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะอย่างที่เราไป
ครับ
พม่าเนี่ยเราไปเอง
ครับ
นะครับเราโชคดีเรามีกรรมการคนหนึ่งเป็นชาวเมียนมาอยู่แล้ว
อ๋อ
นะอย่างที่เขมรนี่กำลังจะไปเนี่ยเราจะไป จับคู่กับ ผู้รับเหมาแต่ไม่ได้หมายถึงว่า ร่วมทุนกันนะแต่หมายถึงเขามีเราก็จะไปแล้วไปจดทะเบียนของเราเองทำงานร่วมกันขึ้นต้นหมายถึงจุดขึ้นต้น
อืม เริ่มกัน อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่ว่าเหตุการณ์แต่ละประเทศครับ
เป็นไงอ๋อครับแล้วไม่ทราบอย่างถ้าโดยภาพรวมนะกลยุทธ์ ในช่วง3 ปี5 ปีของ ข้างหน้าของทาง SEAFCO เนี่ยมองว่าตั้งเป้าจะเติบโตรายได้ไปเท่าไหร่เพราะดูท่าทางเนี่ยงานรัฐจะออกมาอีกเยอะแล้วก็จะมีงานภาคเอกชนออกมาอีกเยอะเลย
ครับคืออันนี้เรามีแผนของเราอยู่แล้ว
ครับ
คือ ตัวเราเองเนี่ยเราต้องโตแต่เราจะโตตามตลาดไม่ได้เพราะมันเสี่ยงกันไป
อืม ครับ
แต่เราก็ตั้งเป้าว่าปีหนึ่งเราจะโตประมาณ 5-10% ผมถือว่าเป็นตัวเลขที่มันสวยหรูแล้วนะครับ
อืมครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเกิดไปมีความโลภว่าไม่ได้หรอกตลาดมันโต 100% เราต้องโต 100% อันนี้อันตราย
อืมอืมครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของ margin หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ทราบทาง SEAFCO เนี่ยมองว่า งานมันเยอะเนี่ยการแข่งขันมันจะเบาลงไหมหรือแล้วก็ทำให้ margin มันจะดูดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
คือในเรื่องของ margin เนี่ยนะครับคือมันเป็นตัวตลาดเป็นตัวกำหนดเรากำหนดเองไม่ได้
ครับ
คือ ก็ทางด้านการตลาดเขาเรียกว่า demand and supply
ครับ
อุปสงค์อุปทาน
ครับ
ถ้าความต้องการสูง มีผู้คนทำยังไม่เยอะละ margin ก็สูงแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ความต้องการลดลงผู้ดำเนินการเยอะ margin ก็ต้องต่ำผมว่าตัวนี้
อืม
มันก็เป็น market control แต่ถามในปัจจุบันเนี่ยผมถือว่า margin ก็เป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับเพราะว่า กำไร เน็ตแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 10% บวกลบนิดหน่อยเนี่ยผมถือว่าตัวเลขที่เราพอใจครับ
ครับแล้วส่วน บริษัทคู่แข่งอื่นตอนนี้เขามีการขยายcapacity กันเยอะไหมครับหรือว่าเขาก็โตไปค่อยๆโตไป
ผมคิดว่าทุกบริษัทเขาก็ต้องมีเป้าหมายให้มีการเติบโตแต่ว่าเขาจะโตมากโตน้อยนี่ผมไม่ได้ไปติดตามดูของเขา
ครับแล้วถ้าเกิดอย่าง SEAFCO ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในกลุ่มนี้
ครับ
ก็คือถ้านอกจาก SEAFCO แล้วมีคู่แข่งรายใหญ่อื่นที่
อ๋อพื้นที่รายใหญ่ๆที่เราประมูลเจอกันอยู่ก็ประมาณ5ราย
ห้าราย
อยู่ในตลาด2รายรวม SEAFCO นะอยู่นอกตลาด3ราย
อ๋อ
แล้วยังมีรายเล็กๆอยู่ประมาณ10กว่าราย
อ๋อครับซึ่งการที่อย่างบางทีภาครัฐเนี่ยพยายามที่จะแบ่ง
ครับ
contract รายขนาดใหญ่ให้เป็น contract เล็กลงเพื่อให้มีโอกาสผู้รับเหมารายเล็กเข้ามามากขึ้นเนี่ยตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นผลดีหรือผลเสียต่อเซฟโก้ครับ
คือที่รัฐเนี่ยเขาต้องการให้ผู้รับเหมาหลักรายเล็ก
ครับ
ไม่ได้พูดว่าให้ผู้รับเหมาเข็มรายเล็ก <laughs> แต่นี้เขาแบ่งซอยแล้วก็รับหลายตอนหน่อย
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือ
ครับ
SEAFCO ก็รับได้หมดครับ
<laughs> รับได้หมดครับ
อ๋อ ครับครับวันนี้ก็คิดว่าก็ชัดเจนนะครับที่ทาง คุณณรงค์กรุณาให้สละเวลามาให้ความรู้กับนักลงทุนของเรา ในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทางคุณณรงค์และทางคุณอเนกครับขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
สมูทดี
ครับ